เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะฮะ ก็ เหมือนเดิมฮะ เล่นยังไงให้ชนะกับโหมด สี่สี่ เฮ้ย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ เออ ใช่แหละ เล่นยังไงให้ชนะวะ <laughs> คือเล่นมานี่ก็แพ้มารัวๆเลยครับ คือแบบเจอแต่แบบทีมตรงข้ามที่แบบ โอ้โห เก่งอะมึงทำไมมึงเก่งอย่างเลยวะ เออ ทำไมพวกมึงเก่งเลยวะ เอา อุ้ย เมื่อกี้เราได้ฟรีสองตัวแต่มันดึงไปแล้วหนึ่ง เอ้ย ดึงยังไม่ทัน ยังไม่ทันดึง ยังไม่ทันดึง อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห มึงแอบก่อน มันเป็นพุ่ม มันเป็นพุ่ม นี่ไง อ้าว หมอกบีบตายซะ <laughs> โอ้ ขนาดผมอยู่ไกลผมยังเห็นเลย มันเป็นพุ่มไอ้พวกนี้ไม่เห็นเฉยเลย อะไรของพวกมึงวะ อ่า เล่นอะไรดีอะ ผมไม่ถนัดลูกซองเลยอะ Desert Desert ไม่ค่อยแม่นแต่แรง เออ แต่ผมว่าถ้ามันยิงไม่โดนมันก็ไม่มีประโยชน์ไหม นึกออกไหม เพราะว่า เพราะเราเรางัดหัวอย่างเดียวอะ ถ้ามันไม่โดนหัวก็ไม่มีประโยชน์ไหม ถึงแม้เราจะเล่นปืนแรงแค่ไหน อัดตัวมันก็ไม่ตายภายในทีเดียวดี ไม่เป็นไร เออ แล้วกูซื้อมาทำไมเนี่ย อ้าว เฮ้ย มันยิงมาไงเนี่ย ทำไมเพื่อนเราน็อก มึงไม่หลบไม่หลบอะไรเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย อ้าว ทำไมเขาตายเลยอ่ะ อุ๊ย อืม อีกสอง เอ้า เพื่อน เพื่อนกูนิ่งละ อุ๊ย ยิงตัวนี้ก่อน อืม เฮ้ย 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 ผมยิงไม่โดนอ่ะ เออ อะไรวะ ชนะ ชนะ สองศูนย์ละ บอกแล้วปืนแรงแค่ไหนยิงไม่โดนก็ไม่มีประโยชน์ฮะ เพราะฉะนั้นก็นะ ผมก็เอาเป็นลองเล่นปืนกลดูดิ เราไม่ค่อยเล่นปืนกลเลยนี่ ไป ชุดนี้เลย ไม่รู้จะ work หรือเปล่าปืนกลไม่เคยเล่น
ลูกปืนบ่ให้กูอีนี่ก็ได้มาขอได้ไหมลูกปืน
อะไรวะ
ลูกปืนลูกปืนเจ้า
ลูกปืนอะไรมึง
ลูกปืน
เขาให้ลูกปืนใหม่ทุกตาไอ้บ้า มาขอเพื่อนได้ไง เฮ้ย เราต้องไปด้วยกัน ไม่งั้นเรามีโอกาสแพ้ โหยังไม่เห็นทีมตรงข้ามเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นทางไหน มึงคิดว่าเขาไปทางไหนเพื่อน มึงคิดว่าเขามาทางนี้แน่เลย ใครยิงอ่ะ ทีมเรานี่หว่า อุ๊ย อุ๊ย อีกเม็ดนึง อื้อหือ ขออีกเม็ดนึง เอานี่ไงใครยิงอ่ะ อ่ะ เรียบร้อย อีกเกมนึงฮะ ปิดฉาก เย่ เราได้ฆ่าไหมเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกันอะ ปืนนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ไอ้บอลก็เอามาก็ไม่ค่อยได้ตั้งได้ตั้งนะ ส่วนใหญ่จะตายก่อน อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง ขอสี่ศูนย์สวยๆ งามๆ เอ๊ะ ฮันแน่ ไหนอะ วิ่งมา เอ้ย อะไรวะ ฮันแน่ ไอ้นี่หนึ่ง เฮ้ย อะไรมึง ว้า โผล่มา กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้ โผล่มา อ่ะ จบนะ จบนะ เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนไปปิดฉากเลยอะ โอเค สวยๆครับเกมนี้ สี่ศูนย์ กับเล่นยังไงให้ชนะ โอ้โห สวยงามมาก บอกเลยว่าสวยงามมาก เอ้ย ดูผมลดไป สองสาม ดาวนะ กว่าจะขึ้นมาหนึ่งดาว <laughs> ไม่ไปไหนมาไหน อยู่กับที่ เอ้ย ฆ่าไปสิบตัวเลย อ่า damage สี่พัน โอ้โห ตายศูนย์เลย อย่างสวยครับผม ไป